อ่ะกลับจากกินข้าวมายังไม่ได้อาบน้ำเลยนะครับ มาดูห้องน้ำก่อนที่จะลืมนะ ผมจะได้อัดคลิปไว้ก่อนว่าพรุ่งนี้กลับแล้วนะครับ ซ้ายร้อนขวาเย็นนะครับ เหมือนทุกครั้งนะ ซ้ายร้อนขวาเย็น หรือว่าสีแดงร้อน สีน้ำเงินเย็น อ่ะเริ่มแต่อ่างล้างหน้านะครับ ซ้ายสีแดงนะครับ ขวาสีน้ำเงินซ้ายร้อนคือส่วนที่เคลื่อนที่นะครับ ไปซ้ายอย่างเงี้ยร้อนนะครับ ร้อนนะ ซ้ายร้อนขวานะ สีน้ำเงินนะครับ ขวาเย็นนะครับ ซ้ายร้อน ขวาเย็น โอเคนะครับ
อ่าตรงอ่างอาบน้ำนะครับ ด้านซ้ายเป็นสีแดง ด้านขวาเป็นสีน้ำเงินซ้ายร้อนนะครับ เห็นไหมครับ สีแดงนะ ขวาเย็นเป็นสีน้ำเงินเห็นไหมครับ โอเคนะ
อ่ะไปดูต่ออย่างอื่นอ่ะส้วมไม่ต้องพูดถึงปกติ ทีนี้ไปดูฝักบัว ซ้ายร้อนขวาเย็นเหมือนเดิมใช่ไหมครับ
เดี๋ยวฝักบัวลงก่อนนะครับ กลัวมันจะลดหัวผมนะ เวลาเปิดมันจะลดหัวผมครับ เอาวางไว้ข้างล่างดีกว่า เพื่อความปลอดภัย อันนี้เป็นปุ่มเปิดเฉยๆนะครับ หมุนเป็นรู้สึกเกลียวนี้เป็นเกลียวซ้ายนะ มันจะตรงข้ามกับความเข้าใจเรานะครับ ถ้าเกลียวขวาคือหมุนตามเข็มนาฬิกามันจะเข้าไปครับ เกลียวซ้ายคือใช้มือซ้ายนะครับ หมุนอย่างนี้ไปทวนเข็มนาฬิกามันจะเข้าไป ถ้าหมุนตามเข็มนาฬิกามันจะออกมานะครับ ตามนิ้วโป้งผมนะ เพราะฉะนั้นมันคือเกลียวซ้ายครับ ดูปรับอุณหภูมินะครับ สีแดงร้อน สีน้ำเงินเย็นเช่นเดิม ซ้ายร้อนขวาเย็น ตรงนี้นะครับ ตรงข้างล่างนี้นะ เอาชัดไหมเนี่ยโฟกัส เห็นตัวเลขไหมครับ เลขสี่สิบนะ เดี๋ยวจะปรับโฟกัสใหม่ก่อน สี่สิบ บางโรงแรมมีคำว่า สี่สิบ บางโรงแรมมีคำว่า สามสิบเจ็ด ก็คือน้ำอุ่นนั่นเอง น้ำอุ่น สี่สิบ องศากับ สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะครับ เซลเซียสนะ ไม่ใช่ฟาเรนไฮต์นะ ซ้ายแดงขวาน้ำเงินเห็นไหมครับ ซ้ายแดงคือหมุนก๊อกนี้ไปทางซ้ายนะครับ หมุนไปทางซ้ายคือหมุนทวนเข็มนาฬิการ้อนขึ้นนะครับ ร้อนขึ้นกว่า สี่สิบ องศานะ ขวาเย็นก็คือหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ ด้านขวาของ สี่สิบ องศาก็คืออุณหภูมิน้อยกว่า สี่สิบ องศา คือเย็นกว่า สี่สิบ องศานั่นเอง เอ๊ะ แล้วทำไมมันมีปุ่มปุ่มอันนี้นะครับ ปุ่มปุ่มอันนี้มาดูนะ ปุ่มอันนี้คืออะไรนะ ปุ่มปุ่มอันนี้ปกตินะครับ มันจะเป็นตัวจำกัดไม่ให้ร้อนเกินนะครับ ส่วนเห็นไหมครับ พอถึงช่วงหนึ่งปุ๊บมันจะหยุด มันจะไปไม่ได้ เราต้องไปกดปุ่ม ก็คือกลัวน้ำร้อนลวกเรานั่นเองครับ เห็นไหม หยุดอยู่กับที่แล้วครับ ถ้าเราไม่กดไปไม่ได้นะส่วนน้ำเย็นไปได้ปกติ เห็นไหมครับ มัน มันไม่ได้เดือดร้อนใครนะครับ แต่ถ้าหมุนไปด้านร้อนเนี่ยมันจะร้อนเกิน เห็นไหม มันจะล็อก เราต้องเอามือกดลงครับ เพื่อให้มันหมุนเกินกว่าที่เราต้องการนะครับ มันก็จะร้อนขึ้นนั่นเอง